สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาลุยสวนยายตุ่มนะครับผม วันนี้ยายตุ่มก็ได้ฤกษ์มาตัดกล้วยนะ ไม่รู้ตัดไปไหน แต่กูเห็นตรงนี้แล้วมะม่วงละนี่ โอ้โห ย้อยดินพี่น้อง เบิ้ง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  โอ้โห
10 กว่า
มันจะเกินไปแล้วเนี่ย โอ้โห
หลุดแม่ แม่ดา หลุดไปเลย
พวงนึงตก อุ้ย ตก อุ้ย
แม่
มือขี้ออก ไอ้เหี้ย ฉีกเลยสัตว์ เอาหมด
ไปตัดทำไม
มันไม่ใช่อะไร ผมถ่ายคลิปแล้วผมยกแล้วมันหัก มันเยอะเกินเนี่ย
มันยังไม่แก่เลย
ผมรู้แล้วว่ามันไม่แก่ ผม
มันยังไม่แก่
ไม่ใช่ ผมแค่ถ่ายคลิปแล้ว เอาขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็หักเลย
โอ้ โอ้โห แล้วมันจะกินยังไงหมดละเทว
โอ้โห ไม่ใช่เนี่ย มันเหาะกองอย่างนี้ใช่ไหม ผมก็ยก เอ้ย ให้ FC ดู อ่ะ
มันไม่ใช่รอยฉีกเลยเนี่ย มันยกได้ไง
ก็มันฉีก มันก็ขาดลงกันดิ นี่ นี่ดูไหนกิ่งไหนวะ นี่ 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 มันห้อยอย่างนี้ใช่ไหม พออ้าว ดูใครอีกที นี่ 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 มันก็ปุลงเลย หนักประมาณ 5 โลได้
ไอ้ที่แก่ๆ ก็ไม่ไปถ่าย ถ่ายที่มันอ่อนเนี่ยมันเสียของ
ไก่นี่มันแปลกนะ มันละเยอะแล้วมันกองดินเนี่ยผม
ก็กองดินมันก็ไม่เป็นไร กิ่งมันก็ไม่หัก
ไม่ ผมจะบอกว่าสวนแกเนี่ยดี แกไม่ดีใจไง ผมบอกเขา เออ สวนแกเนี่ยปลูกมะม่วงนี่ ออกเป็น โอ้โห
กูนี่ปวดหัวมากกว่า
ไม่ แกไม่ชอบไง แบบ โอ้โห ออกสื่อในสวนยายตุ่มเนี่ย โห ดูม่วงไปช่อเลย เป็นองุ่นเลย ไม่ชอบไง
ก็มันเสียดายไง มันไม่แก่ เสียดาย มันบ่มก็ไม่สุก แล้วจะกินหมดไหม
เอาขึ้นมาปั๊บ หักปุ๊บ สวนยายตุ่มนะครับ ดกจริงแต่ไม่แข็งแรง
อะไรมันก็ไม่แข็งแรง สู้ได้แล้ว โอ้โห ขนาดนั้น